ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุน ไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา โอ้ จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ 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 ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราวโอ้ และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้ เหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมน ก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทางไกลห่างเพียงไหน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาๆเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอน ฟ้าและวานดาว ช่วยดูแลเธอที
Happy birthday to you.
เป็นไงครับ พวกที่ไม่มาเป็นไงครับ อด จนหำหดเลย
ลำปางหนาวมาก
อากาศเริ่มเปลี่ยนไป
เชียงใหม่หนาวกว่า
คิดถึงวัน
เชียง
ที่นี่ดอยช้าง
แม่งเดี๋ยวไพ่กูนะมึงคืนนี้มึงเจอกูแน่ ทุกวีจำไว้ ไอ้พวกกินไพ่ผมอะ
น้ำตาคลอ
วันนี้เราจะมา
กี่คืนแล้วหนอ
พาท่านเดินทางสู่ดอยช้างนะครับ ไปดูแกะกันนะครับช้างอะไร
คนที่ รอ
ช้าง yes
คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและวานดาว ช่วยดูแลเธอที กี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วนะ คนที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น
คำคำเดียวให้โลกคุณสดใส ให้คนเป็นหวานมีกำลังใจ คำคำเดียวอาจทำให้คุณร้อง ให้คุณหมดหวัง อยากจะลาตาย ให้เป็นคนดีอย่างที่ใครไม่เคย
ครับ ขณะนี้ เวลา สิบโมงเจ็ดนาทีครับ ยังอยู่เชียงรายอยู่เลย กูจะถึงบ้านตอนไหนเนี่ย น้ำก็ท่วม ขอบคุณครับ
อยู่เป็นลืมตาย ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง
โทษนะครับ กาแฟสมัยก่อนเนี่ยซื้อกินเองกินเอง ซื้อเองกินเองเน้นที่ต้องขอเขา
อ่ะทำไมล่ะครับ
ทริปนี้น้องมันเฮี้ย
อ่ะทำไมครับ
ก็แดกกันชิบหาย ผมเกลียดอยู่สองคนนะ ผมบอกทริปนี้ผมเกลียดสองคนเลย
ใครครับ
ไอ้ดูเขารวยช่วยเขาวิ่งอ่ะ แล้วก็เยาะเย้ยอ่ะ
ใครวะพี่
เขาชื่อใครนะเขาชื่ออะไร
ไอ้ไอ้อดีตอดีตปั๊มปตทบันไก่
อ่าแล้วใครอีกคนนะ
กับไอ้ผู้รับเหมาลงสี
ต้องเอาอะไรตีหัว
ไอ้พวกเนี้ย ถ้ามาเนี่ยถ้าเจองู เจองูก็เจอไอ้สองตัวเนี้ยตีไอ้สองนี้ก่อน
เราไม่ จำนวนเนี่ย
อาจจะบอกยอดหรือให้บอกยอด
กลายเป็น user
จิบหายจะซื้อประกันในต่ายก็เลยต้องหาอีกหกหมื่นเพื่อจะได้ หมดไปแล้วประกันในต่าย
ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง ใครใครยอมไม่อาจทานทนไหว แสดงออกมาตามอารมณ์จะพาไป ตัวคุณเองบางครั้งไม่อาจรู้ ไม่แน่ใจมีอะไรมาสิงสู่ ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาให้คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง รักอยู่เหนือใจ ใครอยู่เหนือคุณ มันกำหนดมาให้คุณเป็นอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ทุกอย่าง ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพราะอำนาจบางอย่างพลังแห่งรัก ใคร
ได้
เปียกครับ
แต่ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วรถผ่านได้
เปียกไปหมดครับ
แถวท่าโกน่าจะประมาณยี่สิบเซน
ไข่เคยเหนียวหมดครับ
ตรงในตาลประมาณสิบห้าเซน
เอ้ ย
คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังแห่งรัก ใคร มันมีพลังบัญชาคุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่าง
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่าง ยอมแล้วทุกทางไม่เดินต่อไป หมดสิ้นแ
งพลัง หมดความหวังแม้เริ่มต้นใหม่ ท้อแท้เสียใจยับเยินกลับมา ความดีสั่งสมมานานไม่เคยเพียงพอสักอย่าง ทำดีกี่ครั้งไม่เคยพอใจ ทำผิดเพียงครั้งก็ซ้ำให้กลายไปเป็นเรื่องใหญ่ นี่ใช่ไหมผลของการทุ่มเท ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ ดีที่สุดแล้วชีวิตยังพังทลาย ต้องอยู่สู้ทน ผ่านคืนวันนั้นโหดร้ายขอได้โปรด เห็นใจ อยากให้เธอเข้ามา จบปัญหาชี้ทางสว่าง มองเห็นหนทางก้าวเดินต่อไป จุดประกายพลัง จุดไฟหวังให้เริ่มต้นใหม่ คอยพลิกฟื้นหัวใจให้คืนกลับมา เพียงเธอปลอบโยนเบาๆเข้าใจตัวเราก็พอ มีเธอความท้อก็คงมาลาย เพียงเธอห่วงใยดูแลมั่นใจในชีวิตใหม่ แต่สุดท้ายไม่มีแม้เธอ